ครับ
เฮ้ยน้อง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 
ครับ
นั่น เอ็ม วี พี Pro League นะครับน้อง
เลือดเต็มครับ
เอ้ย
เฮ้ย เอาเอาเอากระสุนกูหมดไอ้เหี้ยลืมดู
ดิวโดนเหมือนกันเลือดเหลือหนึ่งเฮ้ย
ปืน เลยครับเลือดเต็มครับเลือดเต็มหลอด เออ
อ้าวฮะ
โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้นะครับพี่จะมา test เด็กหน้าใหม่นะฮะที่พี่เจอมา ค่อนข้างมีของอ่าอาจจะไม่ไม่ใช่ของผิดกฎหมายอะไรนะครับผมค่อนข้างจะโดดเด่นในเรื่องของความคล่องตัวการยิงหัวนะฮะหลายๆอย่างที่พี่ดูแล้วมันมันมันค่อนข้างจะเข้าตานะครับผมก็ให้ test หลายๆคนแล้ว อ่าให้เรียกมาหนึ่งหนึ่งหลายคนแล้วแล้วน้องชนะได้แบบ clean ๆแล้ววันนี้พี่ก็เลย อ่าอยากให้น้องเนี่ยมาเจอกับอ่าลิงลิงบาบูอ่าไม่ใช่นะ เจอกับพี่ดิวอ่ามาดูว่าด่านสุดท้ายเนี่ยหนึ่งหนึ่งเนี่ยน้องเพชรเนี่ยจะชนะดิวได้ไหมหรือว่า แพ้ขาดไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมสูสีไหมหรือว่าโดนดิวเจ็ดศูนย์หรือว่าชนะดิวหรือว่าแพ้ดิวพี่อยากรู้สกอร์มากเพราะว่าน้องกับดิวน้องเพชรกับดิวเนี่ยสไตล์คล้ายๆกันนะฮะไวเหมือนกันเลยยิงคมเหมือนกันเลยนะครับผมเพราะงั้นพี่อยากดูแล้วอ่ะพี่เชื่อว่าทุกคนก็อยากดูเหมือนกันนะครับนานๆทีจะจะมีแบบเด็กที่แบบมีพรสวรรค์จะเกิดขึ้นมา ทุกปีอาจจะมีคนสองคนที่พี่รับทุกปีจะมีตลอดนะฮะและและปีนี้น่าจะเป็นน้องคนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ตัวน้องว่าน้องจะพัฒนาไปต่อหรือเปล่าบางทีบางทีอาจจะมา test แล้วก็แบบไม่มีเวลาแล้วก็ออกไปก็เสียโอกาสไปนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าดิวกับเพชร ใครจะชนะใครนะครับผมไปเจอกันเลยครับผม
พร้อมแล้วนะกดแล้วนะ
พร้อมครับ
ไป ฮัลโหลเพชรเพชรอายุเท่าไหร่ละ
ครับพี่ อายุสิบแปดครับ
คนจังหวัดไหนอะ
เพชรบูรณ์ครับ
เพชรบูรณ์แถวไหนเนาะ คนเหนือเหรอ
แถวชนแดนครับ เนี่ยครับ
อ๋อเหนือใช่ไหมพูดใต้ได้ไหม
ไม่ได้ครับ
อ๋อโอเคพูดเหนือได้ไหม
ไม่ได้ครับ
เอาเอ้าพูดกลางเหรอ
แต่เขาพูดกลางเหนือตอนล่างกลางตอนบนเนี่ย
เหนือตอนล่างกลางตอนบน
อายุอายุอายุเท่าไหร่นะอายุเท่าไหร่นะ
อายุสิบแปดครับ
เรียนอยู่ไหมตอนนี้
อืม
ไม่ได้เรียนครับ
อ๋อทำไมไม่เรียนอ่ะ
เอ่อ ย้ายครับย้ายจังหวัดย้ายจากกรุงเทพ
อ๋อไอดิวไอดิวไอดิวทำไมไม่เรียนอะดิว
อ๋อตั้งใจทำงานอยู่ครับอ่า
อ๋อ
ออกมากินด้วย
เนาะ
เอาจริงทั้งคู่เลยนะเอาจริงทั้งคู่นะ
เออ
เอาแบบพยายามแบบเอาชนะฝ่ายตรงข้ามไม่ได้อ่ะเออแค่นั้นเลยขอแค่นั้นเลย
โอ้ยเชี่ยเออฮะเชี่ยผมกูยิ่งเล่นยิ่งเออ ไม่ต้องมีพัดลม โอ้ย
เอามันเก็บของมาเอง
โอ้ไม่เป้ามันดูดตีนน่ะ
ไอดิวไม่ต้องอ่อยนะเว้ยเพชรเอาให้เต็มที่
ครับ
ไม่เก็บไอของไม่เก็บของไอดอปไม่ใช้ปืนชาร์จไม่เล่นระเบิด ฮะ
อุ้ย
นี่ไง เนี่ยเอ้ยขมเบ้อ
เฮ้ย เฮ้ยน้อง
นี่ปื๊ดเลยอ่ะ
น้องก็คมนะน้องก็ยิงยิงติดแดงนะเมื่อกี้เนี่ยแต่ว่า
ไม่
ผม
ไม่
แต่
โดดไง
ตาย
ผมคมกว่า
ไม่ตาย
อ้าว คมคมแค่ไหนก็ผมคมกว่า
โอ้โห
ไม่ครับลิงยืนรอ
คมร้อยเท่าแต่ผมคมสองพันเท่าอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเพชรเหมือนเหมือนมีแมงแมงโมอยู่ใกล้ๆเนาะบินเต็มหัวเลยว่ะตอนเนี้ย
ไม่ไหวละ มาไม่ไหวละบอกว่ายืนรอได้
<laughs>
จะโดนปาดดูร้องงอมอ่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
ไม่
ได้เวลา
เอา
ค่อยปาด
เชือด
ว่ะ
ดูเท่าไหร่
พี่ดิวจะหนึ่งศูนย์หรือเปล่าเฮ้ยพี่ดิวจะพี่ดิวจะเจ็ดศูนย์หรือเปล่าวะ
เชือดลิงให้ไก่ดูอะ
หรือว่าดิวจะโดนเจ็ดศูนย์
ขอแปดศูนย์เลยได้ไหมครับอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ถ้าเล่นอย่างนี้นะน่าจะได้เก้าศูนย์นะ
เฮ้ย
เฮ้ยเกินไป เองก็ไม่ไว้หน้าเด็กใหม่เลยว่ะ เด็กใหม่ต้องมีอะไรดิวถึงจะ อยู่รอด
ต้องมีต้องมีตูดที่ไม่มีสิว
มีหำ อ่ะฮะ
ฮะ
แต่ว่าไอ้ดิวมีสิว
อันนี้เรื่องจริงแบบว่า ไม่ไม่ไม่มีครับ
ดิวมีแน่นอน
ไม่มีครับ
เฮ้ย
อ้าวตายแล้วโห
โอ้
อ้าว อ้าวเมื่อกี้สะบัดแบบว่าเมื่อกี้หันไปดูคลิปปุ๊บเอ้าหันมาเอาตายแล้วเหรอเมื่อกี้ใช้นิ้วเดียวใช้ตายอีกตาหนึ่งคุณอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยช็อตเมื่อกี้เดี๋ยวพี่ต้องส่งให้ทีมงานตรวจสอบมันยิงทะลุไอ้วงไอ้วอลหรือเปล่าวะ
อ๋อ ไม่ครับไม่ครับตรวจสอบไม่ได้ครับจะโดนแบนอะ
มัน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 ไม่ มันไม่น่ายิงได้นะ ปกติคนจะยิงไม่ได้นะนอกจากพวกสัตว์ประสัตว์ทั้งหลายถึงจะยิงได้
โอ้ย ใช่ครับ หลายๆคนน่าจะตกใจอ่ะโดนช็อตนี้เข้าไปอ่ะอ๋อ
ไอ้ดิวฟุกเมื่อกี้เนี่ย
โดนกดดันขั้นสุดนะบอกไว้ก่อนรู้จักหรือเปล่า เอ็น จี เอ็กซ์ ปาดดูอ่ะ
โอ้โห
ย่อมาจากชื่อ เอ็น จี เอ็กซ์ New นั่นแหละอ๋อ
อะไรนะเอ็นเจ็คปาดตูด
ฮะ
เวลาขี่
ปาดดูครับปาดดูครับ
ปาดตูด เฮ้ยสองศูนย์แล้วว่ะ
เอาแล้วมาติดอะไรเนี่ย
เอ๊ะ เอ๊ะ เพชร
ครับ
เองต้องเอาแล้วแหละ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
เอาเลยดอกมันเป็นไรอ่ะ
นี่ ปกตินี่จะหนึ่งหนึ่งกับพี่ดิวยากมากนะเรียกตัวพี่ดิวยากมาก
นี่เอาอู้
พี่ดิวเขาตั้งใจโอ้โหตั้งใจกับ freefire
ได้ใจซ้อมครับ
อืมใช่ใช่อยู่กับเน็ต Netflix ทั้งวันทั้งคืนอ่ะ
ใช่ครับ อ่ะ
อืม
ไม่ครับเราไม่ดูครับ เราเราไม่มีหนังดูแล้ว
โอ้โหลองไม่มีดูว่าไปดูเพจล่าสุดของมันนะไอ้ดิวอ่ะ
เก็บแล้วเนี่ย
ใครมีหนัง
อ่ะ
Netflix แนะนำนั่น
โอ้โห เอ้ยอย่าพูดถึงครับอย่าพูดถึงมีแต่คนคอมเมนต์ดีๆอ่ะ เห็นแล้วโคตรท้อ
เอาวะเฮ้ย
จากท้อแล้วท้ออีกสิบเท่าอ่ะ
เพชรเองต้องเล่นแบบเองเองเองต้องมองว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นไก่
เอ๊บ
เฮ้ย
อุ้ยสะดุ้งนะนั่นน่ะ
เองถึงจะกล้าเล่นแต่นี่เอง เองเล่นไม่เป็นตัวเองเว้ย เองโดนราศีลิงกดกดหัวอยู่ตอนเนี้ย นี่ไงล่ะโดนไปหนึ่งเม็ดเต็มเต็ม
โอ้ย
ยัดเข้าไปยัดเข้าไปสวยโอ้โหไวกันทั้งคู่ครับ
มันเจ็บเจ็บ
นี่ไงล่ะ
อะ
เต็มเบ่งนะจริงๆเมื่อกี้ ตัวโปรแกรมมันขึ้นสังหารพี่ว่าน่าจะผิดพลาดเดี๋ยวพี่จะส่ง
โอ้โห
พี่จะส่งให้ จี เอ็ม ไปตรวจสอบจริงๆมันต้องขึ้นหัวนะเมื่อกี้เนี้ย
โอ้โห ลำเอียงข้ามจุดปะเนี่ย
อ่ะ ไม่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 แดงแดงเต็มเต็มหัวเลยเมื่อกี้เนี้ย
แปลกๆอ่ะ อ๋อ
นึกว่าจะโดนดิวเจ็ดศูนย์ปกติดิวจะกดจะตบเจ็ดศูนย์ตลอดนะเอาว่ะ
นะครับอ่อนให้ครับแบบว่าอยากให้แบบว่าอ๋อ
แต่ไอ้ดิวไอ้ดิวเจอพี่นี่มันมันมันโดนพี่เจ็ดศูนย์ได้ดิวอะ
อยากดูเชิง อ่ะ
โดนพี่เจ็ดศูนย์ได้ดิวอะเพราะว่ามันชนะพี่หนึ่งศูนย์ไม่ได้พี่สั่งซ่อม
อ่ะ โอ้โห
<laughs>
ซ่อมดุเนี่ยชั่วโมงหนึ่งหนึ่งตัวร้อยชั่วโมงอ่ะนะ
เอาว่ะ
โอ้ยได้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 
เป้งโว้ย โอ้ยเอาว่ามีสะบัดเม็ดเดียว
โอ้ เอ้ยไม่กดตังค์ก็ไม่ถึง
เฮ้ยไวไวอยู่ไวอยู่โอ้โหเว้ย ไอ้เพชรเล่นเหมือนพี่เลยว่ะผิวเหมือนพี่เลยว่ะเฮ้ย
แม่วิ่งหาเหลี่ยมขวา
เฮ้ยโอ้โหม้วนม้วนไวด้วย
นี่ อุ้ยมันเอ๋ออะไรอ่ะเหงื่อออกอ่ะ เกลียดเลยแล้วพัดลม
เดี๋ยวดูเล่นฉลาดด้วยนะ ปาดแต่เหลี่ยมขวานะเหลี่ยมซ้ายไม่ค่อยปาด
นี่ครับต่อให้เหลี่ยมซ้ายด้วย
อ่ะนี่โอ้โหโอ้โหเต็มเม่ง
ฮะ ยิงไม่โดนอ่ะ
เต็มเม่งแต่ไม่ตาย
ไม่ตายวง เล่นปกติแล้ว
ดุดันดุดันดุดันไม่เกรงใจใคร
โอ้โห อะไรครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับ
เอ้า
damage bug หรือเปล่า
โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวขี้โกงเลยอ่ะ
damage bug หรือเปล่าอู
เฮ้ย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 
้ damage bug หรือเปล่า damage bug หรือเปล่า damage bug หรือเปล่า
เฮ้ยน้องน้องเพชรน้องเพชรนั่นเขา เอ็ม วี พี นะ เอ็ม วี พี โปรลิกใช่ป่ะดิวหรือว่าใครวะ
อ๋อใช่ครับใช่ครับมีผมแค่คนเดียว
โอ้โหเอ็ม วี พีโปรลิกนะ เอ้ยเอ็งจะยิงเอ็งจะยิงเอ็ม
มีแต่มีใครครับ
วี พี โปรลิกเป็นไก่ได้นะน้อง
อุ๊ยทำไมปืนมันลั่นเร็วหรือมันเป้าไม่ล็อกวะ
เออเห็นไหม เห็นไหมสูตรพี่ใช้ได้เห็นไหม พอเองมองว่าศัตรูเป็นไก่เมื่อไหร่เนี่ยเองจะเองจะกล้าเล่นมากขึ้น
โอ้ย
หนุมานหนุมานโอ้ยหนุมานขี้โกงไอ้เหี้ย โอ้ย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  โอ้โห
โอ้
ดู
โลกนั้นน่าหนาโลกนั้นน่า
โคตรเหลี่ยมเลย โคตรเหลี่ยมเลยหนุมาน
วงมาไอ้เหี้ยวงมา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาไอ้เหี้ยวงอยู่ข้างนอกไอ้เหี้ย
โอ้ยไอเดียว โอ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไอ้เหี้ยวงอยู่ข้างนอก
โคตรเหลี่ยมเลยแม่ง ไอเดียวดีๆเดียวโห
อะไรครับ
น้องครับน้องดิวครับวัดเชิงวัดเหลี่ยมดีครับน้อง
นี่ครับเชิงเหลี่ยมไม่มีใครไม่มีใครสู้ได้งงเลยอะอย่างเงี้ย
โอ้ย ไม่ได้ไม่เอาเหลี่ยมอย่างงี้ดิ โอ้ยวงช่วยมาขำเอ้ย
ไม่ครับเมื่อกี้เมื่อกี้เข้าไปเองครับเมื่อกี้เนี่ยไม่ได้ไล่ด้วย
คิดว่าวงอยู่ข้างใน
วัดพื้นพื้นวัดพื้นพื้นไม่ปีนป่ายไม่ปีนป่าย
นี่ไงไม่ดูเอง โอ้โห
วัดพื้นพื้น
ครับ เขาเรียกว่า step ครับเขาเรียกว่า step คนฉลาดอ๋อ
สเต็ปในชีวิตจริง
อ่ะ
นะ
ไม่ค่ะ เอาจริงแล้วกันเห็นพูดไม่หยุดเลยว่ะ
เพชรเพชรเพชรมีแฟนยังเพชร
มีแล้วครับ
อ๋อชื่อเจ้าใจใช่ไหมพี่เคยเห็นในโปรไฟล์
ฮะ
เลิกแล้วครับเลิกแล้วครับโหลเลิกแล้วครับเลิกแล้ว
เอาอ่ะ เฮ้ย
โอ้
เอาอีกแล้วเหรอ โอ้โห
ไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว
ฮะเลิกอีกแล้วเหรอ
ไม่เอาอีกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวคืนดีไม่ถึงเกินสิบวันหรอก
ไม่ครับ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 
โอ้ แปลกๆว่ะพี่ดิวเอาดิว
ไม่พูดครับไม่พูด
ไอ้ดิวโสดเหรอ
โสดครับ
โอ้โหเอาอีกแล้ว
โสดอย่าอย่าอย่าจีบนะทืบนะ
ไม่ใช่ว่ากูเอาคลิปนี้ลงไปแล้วมันก็คืนดีกันเออแล้วก็จะมา
ไม่ครับ
โอ้โห
ไม่ครับไม่แล้วไม่แล้ว
เฮ้ยพี่ดิวโสดหนุ่มๆคนไหนที่หัวใจยังว่างอยู่นะครับติดต่อตูดพี่ดิวได้เลยนะ
โอ้โห ผู้หญิงครับไม่ใช่ผู้ชายครับอ๋อ
โอ้ยโอ้โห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  อ๋อ
อุ้ยอะไรอ่ะพี่ชวนผมคุยอ่ะ
ฮะ
ไม่รู้
อะไรครับไม่ได้ชวนคุยเลยครับน้อง โอ้โห
<laughs>
อันนี้คือฟอร์มดิวในช่วงอกหักนะทุกคนดูเห็นไหม
ไม่ครับผมบอกให้เมื่อกี้พี่ชวนผมคุยด้วย ใช่ไหมฟิล
โอ้ เฮ้ยอันนี้ฟังเพลงอกหักอยู่ว่าดิวตอนเนี้ย
ไม่ครับแล้วแต่อารมณ์
โอ้แล้วแต่เราด้วย
ใช่
กำลังฟังจีหอย
เดี๋ยวเดี๋ยวโดนก็พี่ตอบกระทืบไปเนี่ยเปิดเพลงตอนนอนเนี่ยเดี๋ยวโดนกระทืบไปเนี่ยสักพักเนี่ย
เออ เออ เฮ้ยต๊อปต๊อปเปิดเปิด
จะเปิดทำเหี้ยอะไร
เปิดเพลงอกหักหน่อยต๊อป
ไม่ครับ เดี๋ยวสต็อปนอนไปนะครับสต็อปง่วงพรุ่งนี้ต้องไปฉีดซีโนแวคโอ้ยสองคนนี้เขาแบบประหยัดไฟเนาะปิดหมดไม่เหลือสักดวงเลย
เอาประหยัดไฟ
กะไม่ให้กูมองเห็นไฟเลยอะ
เอาวะ
ปั๊บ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 ปื้ด้ปูนแม่งเหลือ
เอาวะ เย เต็มหนึ่งอือหือ อือหืออย่างไว
เมื่อกี้แดงๆนะพี่แต่ว่ามัน damage เหลือ
เดี๋ยวนี่ไงล่ะเดี๋ยวอุ้ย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 
อุ้ย
ก็อยากให้ฟิว
ดุดันไม่เกรงใจใครดุดันไม่เกรงใจใคร
ไอ้ดิวมันผิวจัด ช่วงนี้ดิวมันผิวจัด ดิวผิวจัด
นี่ไงล่ะดิวเริ่มฮึดแล้วเออมันกระโดดใส่อย่างเดียวเลยพี่ดิวกู
ป๊อป
โอ้โหโดดเป็นลิงเลยอือหือ
ปั๊บ
อือหือ
ก็ สายไฮไลท์เก่านะครับเนี่ย
เอาวะ สามสองถือว่าสูสี
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ
เฮ้ยเฮ้ยโว้ย
อ่าสะดุ้งสะดุ้ง โดนไฮไลท์เข้าไปนี่ไงโดนกดดันขั้นสุด อย่าหนีครับน้อง
ไม่หนีไว้ต่างคนต่างวิ่งใส่กันครับอุ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยสะดุ้ง
โอ้ย damage damage ไม่เข้านะครับ damage ไม่เข้า
อีกแล้ว เอาเอา อะไรเนี่ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ เอาครับครับ
เฮ้ย จะตายไปเลยเฮ้ยพิวกันทั้งคู่
อุ้ยเกือบตาย
พี่ดิวโดน ดิวโดนเหมือนกันเลือดเหลือหนึ่งเฮ้ย
ไม่ครับก็เต็มครับก็เต็มบอร์ด ว้า
อ้าวอ้าวฮะ เอาอีกแล้วทุกคน โปรแกรมน่าจะบั๊กจริงๆมันเต็มเม็ดเต็มหน่วยหัวแดงถึกเถือกมันขึ้นสังหารได้ยังไง
กูควรเรียกร้องจัดช็อตเนี้ยกูยิงแม่งเป็นตูดตูดตูดมันสวนกูสองเม็ดกูตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออ
ไอ้เหี้ยมันใช่เหรอวะ
เดี๋ยวจริงหน่อยเดี๋ยว
โคตรโกง อันนี้มันโกงเกินไปละ คือยิงแบบว่ายิงผมยิงโคตรเยอะแบบโคตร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 เยอะอ่ะมันสวนมาเติ้งเติ้งตาย อย่างนี้ต้องตรวจสอบนะ มา โดนหนึ่งทีห้าอ่า
วันนี้น้องน้องมาลงห้องซ้อมเนี่ยมันได้สามแชมป์นะดิว
อ่ะ
เออ
ผมไปลงน่าจะได้สี่แชมป์อ่ะอ๋อ
ได้ได้ได้กี่คิวแล้วเพชร
อะไรนะพี่ผมไม่จำไม่ได้ละ
เจ็ดคิวหรือเปล่า
น่าจะใช่ครับ
เฮ้ยโอ้โห การยิงคนในห้องซ้อมนี่ถือว่า
ผมลงน่าจะสามสิบคิวอ่ะคนเดียวอ่ะ
อ่ะฮะโอ้โหขิง ดูเขาขิงอ่ะพี่ดิวกู อืม
อุ้ยสะดุ้งสะดุ้ง โดนสเต็ปหลอก
ได้ freefire มาแล้วยังเพชร
มานานแล้วพี่ตั้งแต่เปิดเลย
อ๋อ อุ้ยตั้งแต่เปิดเลยเฮ้ย เอาว่ะ
เปิดเหมือนกันครับตั้งแต่เปิดเหมือนกันครับอ๋อ
รู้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 จักดิวไหม
รู้จักครับที่ชอบกินกล้วย
อ่า
อ่ะ
อ่าฮะ
รู้จักที่ไหน
อ่า
รู้จักที่นิกมาครับ
เอาไว้รู้จักตอนไหนรู้จักตอนไหน
รู้จัก ตอนที่พี่เอก
จากตอน อ่ะรู้จักตอนเฉิดฉายครับเฉิดฉายตลอด
นะ อย่าบอกนะ ตอนเพชรเปิด
ใช่ครับ
อะไรนะ
ตอนตั้งแต่อยู่กับพี่เอกแรกๆเลยครับ
โอ้ย
อ๋อ
โอ้ยแต่
ธรรมดาครับ
ตอนแรกๆแรกๆเปลืองกล้วยเปลืองผ้าอ้อมอยู่แรกๆอ่ะ
เออ ไม่ครับตอนแรกก็ตึงตอนนี้ก็ตึงตอนแรกเจ็ดสี่อ่ะ
เอ๊
อู้อุ้ยแล้วมันมามาขวาได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยแล้วมันยิงหัวกูตุย
เฮ้ยดูโอ้ย
โอ้ยมันเอาคิลลี่มาเหรอวะทำไมมันวิ่งเร็วจังอ่ะ
เฮ้ย
ไม่ใช่ผมไม่ได้เอามา
วายวายวายไม่เด็ก จ้าเอ๋
เอา
นี่ไงเขาเรียกว่าโอ้ยสร้างเขาไม่ติด
โอ้ย พี่ดิว
เขาเรียกว่าเกมขาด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 
พี่ดิว
เรียกว่าเกมขาดเขาเรียกว่าเกมขาด
อ้าว มวยตั้งให้วอปิดนี่ แล้วอ้าวเฮ้ยเน็ตปิงเหรอเพชร
โอ้โห
เด็ดปีครับเด็ด
โอ้โหแม่งโคตร
โอ
ปีครับ
เลือน
โอเค
ไอ้เหี้ยไม่ทะลุไอ้วอมา โอ้เน็ตปิง
มวย มวยตั้งปิด
เน็ตก็ไม่เติม
ตั้งปิดไอ้วอ โอ้ไอ้ดิวแม่ง
เน็ตเน็ตก็ไม่เติมนะ โดนกูเปิดร่างซาตานกูเอาจริงละ เมื่อกี้แค่ดูเชิงเฉยๆว่า
อ่ะ
อ๋อถ้าถ้าเล่นอย่างนี้ต้องปาดอย่างนี้ต้องปาดอย่างนี้ได้
เฮ้ย ไอ้ดิวแพ้ว่ะไอ้ดิวจะแพ้คนแรกแล้วเหรอเนี่ย
ไม่ครับ
ปกติพี่ดิวนี่จะแบบ ดุดันไม่เกรงใจใคร ไม่ว่าลูกใครก็ยิงทิ้งหมด
ฟอร์ดเรนเจอร์โตร อ๋อ ยิงทิ้งหมดครับ ไม่สนด้วยใครลูกใครครับเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บนะนั่นน่ะแล้วมันวิ่งมาไวจังวะเมื่อกี้กูอยู่หลังคอนวับมานี่ อ๋อ
อืมเนี่ย skill เหินไปหาเมื่อกี้นี้
เฮ้ยเย้
เฮ้ยเฮ้ยอู้ เลือดเหลือสิบเก้า เอา ไอ้ดีโดนอะไรเมื่อกี้เนี่ย
มันเน็ตปิงเน็ตปิงเน็ตปิง
เออโดนอะไรอ่ะ เมื่อกี้โดนอะไรวะ
โดนอะไรมันเลือดเหลือสิบเก้า
ไม่อยู่ดีๆอยู่ดีๆวิ่งไปยังไม่เห็นตัวอยู่ดีๆยิงกูเติ้งเติ้งกูตาย
โอ้โห แต่ว่าทรงเหมือนไอ้ดิวอยู่เนี่ยเลื้อนเลื้อนเหมือนไอ้ดิวแรกๆเลยเนี่ย
อ่ะ
ว่าแต่ว่าไอ้ดิวแรกแรกแรกๆไอ้ดิวจะเลื้อนหนักกว่านี้
ไม่ครับ โอ้ย เฮ้ยไอ้แรกๆไอ้ดิวไม่เคยซ้ำศพใครครับ ไม่ครับไม่เคยครับ
กระสุนมันมุดดินเมื่อกี้
เฮ้ย
อ่า
ห้าสามเป็นไปได้
ไม่ครับในเวลาจริงผมเล่นในพีห้าสามมาด้วยเอ้ยบอกทำไมวะ
ได้เวลาเชือดลิงให้ไก่ดูละ
โอ้โหโอ้โห
เราเล่นครับเราเล่น
แล้วกูเอาจริงแล้วกู กู
ตาซ้ายด้วยพี่ดิว โคตรเถื่อน ตัวตึงเท่านั้นถึงจะปาดซ้ายได้ เฮ้ย
อุ้ยแค่เป้าล็อกหัวแต่ไม่โดน
เฮ้ยวู้
อะไรอ่ะเป้าล็อกหัวแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เฮ้ยลิงเหมือนกันว่ะเฮ้ย
เอ้ยเบลอโดนดับแล้ว
ลิงกับลิงเจอกัน
ไม่น่าใช่ครับ
อ้าวแม่จริงก็เข้ามาครับอย่างนี้ครับ
เออเอาปีนปีน ปีนไปปีนไป
น่าจะทำทรงเหมือนน่าจะทำไม่เป็น้
เฮ ย <laughs> นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะ โอ้โอ้
อุ้ยเอาไอ้
โห
ไอ้บอล
นี่ไง
นี่ไง
ไก่ตัวเฉย
โอ้โห
นี่ไง
เห็นไหม
นี่ไง
ไอ้บอลไปเกินนู่นเลย
นี่ไง
เลื้อนเหมือนกัน
เมื่อกี้กูให้แดงๆด้วยเมื่อกี้กูให้แดงๆด้วยแล้วกูให้เหลือง
โอ้ ไม่ครับ ขึ้นสังหารครับดิวครับ
ๆอะไรครับดาเมจบ้าครับ
โปรแกรมโปรแกรมโปรแกรมถูกครับเมื่อกี้เนี่ยขึ้นสังหารถูกต้อง
ไม่ถูกครับ เมื่อกี้ยิงเต็มหัวเต็มเหม่งอ่ะ
เอาว่ะเหลืออีกสองเกมเท่านั้น สำหรับเด็กใหม่แล้วก็ส่วนดิวสามเกม
โอ้ยอันนี้เนี่ยวันนี้ผมให้ให้แค่ห้าวินพอแล้วกันแล้วกันนะ โอ้ยลิ้นพันกันเลยเลยแหละ
ขอ
ผมต่อให้ห้าวินนั่นแหละ มองไม่เห็นอ่ะ
เฮ้ยโอ้ย
แน่จริงก็ยิงให้ได้จ้าอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยไม่เจ็บนะไม่เจ็บนะ
อู้
บอกไว้ก่อน
ดุงงวบดุงงวบดุงงวบ อู้
ดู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 
เอ้ยโอ้โห
อุ้ย
สะดุ้งเหมือน
โอ้ย damage bug
กันโอ้ย
โอ้ยเลือดเต็มสองร้อยครับ damage bug อยู่
อ้าว
damage bug อยู่ damage bug อยู่
เออ ไปไหนแล้ว หนีไม่หยุดอะหนีไม่หยุดอะบอกแค่นั้นแหละอ้าวมันมาจากไหนอะ
ฮะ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 โอ้โหไวไวไวจัดเลย
โอ้ยทำไมยิงไม่เข้าเลยพี่ห้ากูเนี่ย
ไวจัดเลย
เจอกันที่ปลายทาง
ลองหัวแตกไหมนี่ไงลองเจอกันที่ปลายทาง
เฮ้ยอุ้ย
นี่อ่ะ นี่อ่ะ
เลือดเต็มครับเลือดเต็มครับ
อุ้ย
<laughs>
เลือดเต็มครับเนาะ เลือดเต็มครับดูดูอะไรให้มันเป็นเป็นนะ
ไม่ออกวงเลยเหรอ
ขอวงอะไรครับเลือดเต็มครับ เลือดเต็มครับมาดิ เลือดเต็มครับเลือดเต็มครับ เลือดเต็มครับ
เฮ้ยเฮ้ยน้อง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 
เดี๋ยว
นั่น เอ็ม วี พี Pro League นะครับน้อง
เลือดเต็มครับ
เฮ้ย
เอ๊บ
โอ้โห
เอาเอาเอากระสุนกูหมดไอ้เหี้ยลืมดู ไม่มันยิงกูแรงจังไงพีห้าสามนะเว้ยไม่ให้เกียรติพีห้าสามไปดิ ไอ้เหี้ยแม่งยิงโคตรไว
ผมยิงเต็มเหม่งลิงครับผมยิงเต็มเหม่งลิงครับ
แต่มันให้กูสองเม็ดสองเม็ด
อุ้ยไอดิวจะแพ้ว่ะ
ไม่ครับไม่ละไม่ไหวละ
ปกติดิวไม่ค่อยแพ้นะ
ไม่ไงผมคิดว่า เอ พี ห้าสามมันจะโกงไงผมมาเล่นผมมาเล่นซองควงเหมือนละ แค่นั้นแหละ
ผมเล่นเอ็มพีห้าสาม
เล่นซองควงเหมือนกันใช่ไหม
อุ้ย
เลยเกมเนี้ย
โอ้โหได้นั่นแหละให้เม็ดเดียวเลย
เอ็งจะเป็นคนแรกในปีนี้ที่ชนะไอดิวได้
ไม่รู้ด้วย โอ้โห เปิดซิงซะด้วยอ่ะ ครับ
เว้ย
ฮะ
นี่ไง คนอะไรมันยิงสัตว์มันยิง เอ ซี คมจังวะ อืม
นึกว่าจะ
นี่ไง
เฮ้ยไม่ไม่ปืนปืนนี่ขี้โกงเดี๋ยวพี่ต้องให้ส่งส่งให้เจมส์ตรวจสอบ
เออ จริงครับจริงครับ
โอ้โห
วิถีไซส์มันไซส์ไซส์เข้าหัวเลยมันล็อกเลยเมื่อกี้เนี่ยมันแปลกๆ
ปืนโกงครับ
ไม่ครับเมื่อกี้ผมปั่นไซโป้งอ่ะ
อยู่ เฮ้ย
เมื่อกี้ผมเอากระสุนออกมาปุ๊บแล้วผมก็เตะเข้าไปตามหนึ่ง
เพชร
ไอ้เหม่งหัวแตก
ว่าไงพี่
เกมเดียว
เอาอีกสักเม็ดหรือเปล่าเอาอีกสักเม็ดหรือเปล่า
เองมีโอกาสสองเกมแล้วเนี่ย
เอาอีกสักเม็ดหรือเปล่า
ไม่เอาแล้วครับ เอาหัวหดแล้วตอนนี้ยิงไม่โดนหรอก
โดดมาอีกดิ โดดโดดมาอีกดิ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 แหละ
โอ้เมื่อกี้นึกว่านึกว่าไม่ได้เล่น เอ ซี ครับเลยโดดไป
เออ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  เออเออเออ
<laughs> ยังปั่น
เกียร์ เกียร์เกียร์เหมือนกันเลยทั้งสองคนเลย
เออ
แต่ว่าดิวเนี่ยจะออกเสียงเด็กเด็กเด็กเกรียนเด็กเด็กที่แบบ
ไม่ครับเด็กไม่ไม่ตัวเด็กครับตัวตึงครับ
เด็กอะไรวะ เด็กดื้อนึงแต่ว่าเสียงไอ้เพชรเด็กจะออกทรงณเดชน์เสียงหล่อหน่อย
โอ้โหนาเดชน์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับอันนี้อันนี้ถูกครับ
เออ
โอ้โห
<chuckles>
ดูสเต็ปดูสเต็ป ปุ๊บ
ครับ
ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บเปิ้งเปิ้งวิ่งดูตัวน่ะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย
แล้วกูซัดแล้วกูซัด แล้วกูซัดแล้วกูเปลี่ยนสไตล์การเล่นปุ๊บแล้วก็โดดเป็นจิงโจ้ แล้วก็โดดเป็นจิงโจ้ ปุ๊บเฮ้ยโดดแล้วปาดสิ โอ้โห ไปหนีอย่างเดียวเลยโอ้โห เพิ่ง โอ้โห อะไรอ่ะแล้วกูอยู่ดีๆกูมาหลังไอ้
เสียวตูดเสียวตูด
ตึงตึงใจเนี่ย
เฮ้ยกูว่าเลย
เสียวตูดเอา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 
ไปเลยจ้า บ๊ายบาย
โอ้โหแม่ง เกือบตั้งให้ว่าปิดหน้าได้ละ เออ เออเออเอา
<laughs>
ไอ้เหี้ยขี้โกงไอ้เหี้ยตอนนี้ขี้โกง
โอ้ โห
ขี้โกงตั้งไอ้วอปิดกูไอ้เหี้ยปิดกู
อ้าวครับอ้าวครับ
อะไรนะแพ้ทำอะไรนะ
อะ
แพ้ทำอะไรนะ
ไอ้ไอ้ไอ้เดี๋ยวจะบอกว่าแพ้ทำอะไรนะ มี
กูยังไม่ได้พูดอะไรนะ
เอาเหรอใช่วะ
เออยังไม่ตกลงอะไรกันเลย
<laughs>
บอกว่าแพ้ก็คือนอน
จริง
อุ้ย เดี๋ยวแพ้เฉยว่ะ
ไม่ ไม่เมื่อกี้เอาจริงๆนะโคตรโกงอ่ะตั้งไอ้วอลปิดเฉยเลยเมื่อกี้ตั้งไอ้วอลปิดไม่ให้ออกอ่ะ
อะไรครับ ก็ผมเอาตัวรอดไงครับ
โอ้โห
<laughs>
ไม่โคตรโกง อย่างนี้ต้องโดน report นะครับเนี่ย
โอเคโอเคโอเค โอเคแยกย้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ต่อแป๊บนึง อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเรื่องอารมณ์ไปนะเองเองว่าไอ้น้องเพชรเนี่ย อ่าการเล่นเป็นยังไงจากที่เองได้หนึ่งหนึ่งมาละ เอาตรงๆเลย
เออเอาภาพรวมนะครับก็คือ step พอได้อยู่ครับแต่ว่ามันก็ เนาะเก่งน้อยก็ผมอะแบบว่าเหลี่ยมก็ก๊อปมาจากผมนะจริงๆอะเหลี่ยมขวาเนี่ย
อ่ะ เอ้ยไม่แต่แต่เขาก็ชนะเองนะเก่งน้อยกว่ากว่าเองอ่ะ
อะ ไม่ครับเมื่อกี้มัน
เออนี่นี่นี่เอ้ามันจะจะมาเถียงกับเอ่อ ชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะ ที่อยู่ในรายการโหนกระแสอ่ะ คุณกรรชัย
ไอเอ็กเพนกวินอะ
อ่าเฮ้ยคุณจะมาเถียงผมไม่ได้คุณบอกว่า
อะ
ว่าน้องมันอะไรนะ น้องเก่งน้อยกว่าผม
เหลี่ยมครับเมื่อกี้เนี่ยไม่ครับเมื่อกี้น้องมันเหลี่ยมครับ
แต่ในความเป็นจริงเห็นกาตาเลยนะว่าน้องมันชนะเจ็ดสี่นะเมื่อกี้นี้
เอ้ยเจ็ดห้าครับไม่ครับเมื่อกี้มันตั้งไอวอลปิดครับเมื่อกี้เนี่ยแม่งตั้งไอวอลขังไม่ออกไม่โคตรโกงโคตรเหลี่ยม
เอาว่ะ มันพอจะเป็นไปได้ไหมที่แบบจังหวะนั้นเราเราพลาดไปแบบไปตั้งไอ้วอลให้เขาให้เขายิงตายเองอ่ะขังตัวเองอ่ะ
ไม่ครับมันตั้งไอวอลปิดผมครับ
เออที่ ที่อีกมุมหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะเออซื่อเบื้ออะไรประมาณนั้นน่ะ
ไม่ครับมันตั้งไอวอลปิดผมครับเมื่อกี้เนี่ยผมจะวิ่งออกมาแบบว่าปุ๊บแล้วก็กระโดดปาดกลับปุ๊บแต่ว่าแม่งมันตั้งไอวอลปิดผมไม่ให้ผมออกไม่โคตรโกงโคตรเหลี่ยม
อ่าโอเคโอเคอ่ะถ้าเรื่องเรื่องเรื่องของ อ่าถ้าน้องได้เขา ได้พัฒนาได้มามาแบบมาเรียนรู้ลงห้องซ้อมบ่อยๆเองว่าน้องมันมันตึงไหมจะตึงไหมจะ อนาคต
ตึงครับเอาความรู้จากผมครับ ก็รู้อยู่ว่าใครแบกทีม
อ่า ถ้าถ้าถ้าวัดถ้าวัดกับสต็อปฟิล เมลเนี่ยถ้าน้องเป็นหนึ่งหนึ่งเนี่ยน้องมันจะชนะได้ไหมสามคนนี้
ชนะได้ครับเพราะว่าชนะตัวตึงอย่างอีเจ็คตัวแบกแบบ
อ่ะ
เออผมผมขอไม่ชนะ
ประมาณเอาสกอร์สกอร์อ่ะแล้วถ้าน้องมันเจอกับคาราเมลอะสกอร์จบเท่าไหร่ประมาณ
สกอร์เจ็ดศูนย์นะคนเนี้ย
อ่ะ
ตัวนี้ซื่อบื้อเกิน
เอาแล้วถ้าเป็นฟิลอะ
อ๋อคนนี้ยังอันนี้ยังเจ็ดห้าอยู่ครับอันนี้คนนี้ยังพอได้อยู่
เอาเอาท็อปเอาท็อปแต่ท็อปชนะเองนะท็อปอ่ะ
ไม่ไม่ครับอันนั้นอ่อนให้ครับอันนั้นแบบว่าอ่อนให้แบบว่า
เฮ้ยแต่ว่าไอ้ท็อปอาจจะ
พี่ชายผมไง
ไอ้ท็อปอาจจะชนะน้องก็ได้นะว่าสูสี
ไม่แบบว่าผมอ่อนให้ไงพี่ว่าเป็นพี่ชายใหญ่ผมผมเลยอ่อนให้ไงชอบเก็บบาเลตให้ผมผมก็เลยยกเป็นพี่ชายใหญ่ผมก็เลย
เออ เออ
อ่อนให้เป็นไง
อ่ะโอ
ให้ได้นั่งไงเอาจริงๆอ่ะ
โอเคโอเคโอเคประมาณนี้พี่ถามประมาณนี้จบละ
โอเคครับ
โอเคครับทุกคนก็จบไปแล้วนะก็อ่าถือว่าน้องน้องค่อนข้างจะเขาเรียกอะไรต่อยอดไปได้อีกนะไปได้อีกไกลดูการเล่นแล้วไวเหมือนไอ้ดิวเลยสไตล์การเล่นเหมือนดิวแล้วลงห้องซ้อมมา วันนี้นะครับโดยรวม แต่ละเกมเนี่ยมีที่หนึ่งสามเกมติดเลยนะครับก็คือมี ยิงห้าคิวยิงเจ็ดคิวก็คือ โปรไฟล์ค่อนข้างจะโดดเด่นกว่าเพื่อนเลยเพราะงั้นหายากมากนะครับหายากมากขนาดพี่ไปลงห้อง ห้องห้องธรรมดาพี่คิดว่าการเดินเกมได้แชมป์ได้ยากอยู่นะแล้วแบบการจะคิวสองสามคิวก็ก็คือยากนะไม่ว่าจะเป็น rookie หน้าใหม่ก็ยิงยากนะไม่ใช่แบบ อยู่ๆทำยิงห้าคิวหกคิวทำยากอยู่นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ค่อนข้างจะ โดดเด่นเนาะสำหรับตัวน้องก็อยู่ที่น้องด้วยนะครับว่าน้องจะ พัฒนาตัวเองไป ได้อีกหรือเปล่าหรือจะไป อ่าเขาเรียกอะไรไปติดสาวเออไม่ใช่หรือจะไปออกนอกลู่นอกทางแล้วก็แบบไม่หยุดพัฒนาตัวเองแล้วก็เลย drop ตัวเองนะครับก็ก็ก็อนาคตก็อยู่ที่ตัวน้องด้วยว่าจะอยากเป็นแบบไหนเออ โอเคก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ